สวัสดีค่ะ มากันอีกแล้วนะคะกับอีเมลที่อยากเรียนรู้ภาษาอังกฤษนะคะ เราจะมาดูกันว่าน้องคนไหนส่งอะไรมา อ่าตรงนี้นะคะ ส่งมาว่าใครๆก็ชอบพูดว่าฉันเชื่อว่าธรรมะย่อมชนะอธรรม อืม อ่า ลึกซึ้งนะคะ <laughs> เราก็จะดูกันว่าภาษาอังกฤษพูดว่าอะไร อันเนี้ยธรรมะย่อมชนะอธรรมเนี่ยมันเป็นคล้ายๆเหมือนแบบว่า สุภาษิตหรือเปล่า อ่ะ เราลองมาดูกันว่าภาษาอังกฤษมีหรือเปล่านะ ภาษาอังกฤษลองพูดตามก่อนนะคะ ขอเน้นตัว V ตัว V ตัวนี้ด้วย อืม แล้วก็ V ตัวนี้ด้วย V เยอะมากนะคะ โอเค พูดตามเลยนะคะ I believe good will triumph over evil นะคะ I believe good will triumph over evil นะคะ ก็ตรงนี้เนาะ ph แต่ว่าเราไม่พูดไม่ออกเสียงเป็น f นะคะ อย่างคำว่า philosophy นะคะ ตอนนี้จะ ph นะคะ ph จะออกเสียงเป็น f หมดเลย อย่างเช่น physics นะคะ ถ้าเขียนภาษาอังกฤษก็จะเป็น phy นะคะ physics นะคะ physics นะคะ physics ตอนนั้นจะเป็น ph จะเป็น f แต่ว่าในที่นี้ triumph ไม่นะคะ จะไม่เป็น เหมือน ชุดว่ายน้ำ triumph เนี่ยตัวเนี้ย <laughs> จะไม่มี f นะคะ โอเค เราจะมา break it down ว่าแปลว่าอะไร I believe ฉันเชื่อ good ดีนะคะ will triumph over evil evil ก็สิ่งที่ชั่วร้ายนะคะ ก็คืออธรรมนั่นเอง ส่วน good นี่ก็คือธรรมะ อ่ะ โอเคนะคะ แล้วก็ ถ้าเห็นอะไรที่แบบว่าไม่แฟร์หรือว่าเป็นคุยเล่นๆกับเพื่อนอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ลองใช้ดูได้นะคะ I believe good will triumph over evil นะคะ ก็บอกเขาเลยว่าเนี่ยมันเป็นนะ อ่า ไม่เป็นไรยังไงสุดท้ายดีไอ้ธรรมะก็ชนะอยู่ดีนะคะ ธรรมะเนี่ย ภาษาไทยธรรมะ ตอนแรกที่แม่อ่านมาจะคิดถึงพระนะคะ เป็นแบบว่าพระพุทธเจ้านะคะธรรมะอะไรอย่างนี้ แต่ว่าถ้าเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยเราพูดคำว่า good นะคะ ก็เป็นสิ่งที่ดีๆ เพราะว่ามาเชื่อว่าสิ่งที่น้องส่งเข้ามาธรรมะย่อมชนะธรรมเนี่ยก็คือสิ่งที่ดีจะชนะสิ่งที่ไม่ดีถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นภาษาอังกฤษก็จะเป็นแบบนี้ ถ้าเราใส่ตรงตัวเข้าไปว่าธรรมะเนี่ยก็จะเป็น Buddhism นะคะแบบว่าพระพุทธเจ้าอะไรอย่างงี้มันก็จะฟังดูแปลกๆมากๆนะคะ ก็ลองดูค่ะฟังแล้วพูดตามนะคะ เราลองพูดตามครั้งหนึ่ง I believe good will triumph over evil นะคะ พร้อมกันเลย I believe good will triumph over evil นะคะ โอเค ก็ลองอฟังพูดตามแล้วก็ฝึกบ่อยๆนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกครั้งนึงค่ะ สวัสดีค่ะ เมื่อกี้นะคะอพอ อ่าวิดีโอจบนะคะ น้องก็เดินเข้ามาเลยถามว่า triumph แปลว่าอะไร เป็นคำถามที่ดีมากนะคะ เพราะว่า มันไม่ได้อธิบาย อ่ะ triumph นี่นะคะ แปลว่าอย่างที่น้องๆหลายคนมาเชื่อว่าน้องๆหลายคนอ่าลอง guess ดูได้แล้วนะคะ guess นี่หมายความว่าทายนะคะ ทายได้แล้วก็คือ ชนะ triumph นี่คำว่าชนะ win อ่ะ น้องๆจะถามว่าอ่ะแล้ว win มันแตกต่างยังไงอ่ะปกติก็ใช้ win นะ ชนะ win lose อะไรอย่างงี้ ปกติแบบเล่นเกมอะไรอย่างงี้โด dot a อะไร <laughs> ไม่รู้นะ ก็จะเป็น will win over evil win นี่มันเป็น win กับ triumph เหมือนกันไหมเหมือนกัน แต่ triumph เนี่ยมันเป็นคำศัพท์ใหญ่ไง แล้วมันก็เอาไว้ใช้สำหรับ คือมันใหญ่อะคือนะ win มันแบบว่า I won you แปลว่าฉันชนะเธอนะ อะไรเงี้ยฉันฉันแข่งกับเธอแล้วชนะนะ แต่ว่า triumph เนี่ยเราไม่มาใช้กันมาเพื่อนๆแบบ I triumph over you มันจะดูแปลกแปลกๆนะคะ triumph เนี่ยเอาไว้ใช้สำหรับอะไรที่ยิ่งใหญ่ อย่างเช่นธรรมะกับอธรรม อย่างนี้ยิ่งใหญ่ใช่ไหมเพราะอยู่แบบทุกที่ในโลกนี้ triumph ก็เลยเข้ามาอ่าเป็นเป็นใช้ใช้ใช้คำว่า triumph ได้นะคะ หรือว่าจะใช้ว่า สงครามก็ได้ อย่างเช่น America triumph over British นะ ไม่จริงนะ อเมริกา เอ่อชนะ British ในสงครามอะไรอย่างนี้นะคะ in a war นะคะ in a war ก็สงคราม อย่างนี้ได้เป็น triumph นะคะ ก็ลองดูนะคะ เอาไปใช้ได้ถ้าจะเขียนใน essay อย่างเงี้ย ก็อย่างเช่นถ้าเขียนแบบ essay แบบ นวนิยายใช่ป่ะ เขียนนิยาย essay แบบ story ใช่ไหมคะ narrative ก็สามารถใช้ phrase นี้เข้าไปเลยได้ แต่ว่าถ้าจะใช้คำว่า triumph เนี่ย แนะนำให้น้องๆ หาคำแนะนำก่อน แบบว่าจากคุณครูหรือว่าใครข้างๆว่าอาจจะใช้ triumph กับคำนี้ ได้ไหมนะคะ หรือว่าขึ้นอินเทอร์เน็ตก็ได้นะคะ อ่าแต่ว่าถ้าใช้กับคำว่า good กับ evil เนี่ย perfect มากนะคะ ก็ลองดูค่ะฝึกแล้วก็ ฟังแล้วก็ฝึกพูดเยอะๆนะคะ แล้วเดี๋ยวเก่งเอง แล้วเดี๋ยวเราเจอกันในวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ Just listen and practice, you get it in time. เพียงน้องฟังและพูดตาม น้องก็จะพูดได้เองนะคะ